สวัสดีและสบายดีพ่อแม่พี่น้อง บรรยากาศฝนกำลังตกพี่น้อง เอาอีกแล้ว ทุกวัน ทักทายเพื่อนๆ มากินข้าวนำกันพี่น้อง เมนูอาหารก็บ่มีหยังหลาย ใครอยากตามมา กำลังจะลงมือหนึ่งนี่ เนี่ย พี่น้อง เนี่ย อาหารมีหยังหลาย ใครอยากตามมาเด้อ แซ่บๆ พี่น้อง นี่ หมากกระถินใหญ่เคยกินบ่พี่น้อง นี่ เนี่ย มา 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 กำลังจะลงมือหนึ่งนี่ ฝนก็ตกพี่น้องเอ้ย บรรยากาศ
แซ่บครับพี่น้อง
เนี่ย มา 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 จวดๆ นำกัน กำลังจะลงมือหนึ่งนี่ อ๋อ นี่ แซ่บๆ นำกันนี่ มา มา มา
แซ่บๆ พี่น้องเอ้ย
เอา เข้าเลยแม่พี่น้อง เอาเลยแม่นี่ กินน้ำส้มบ่น่ะ จวด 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 นี่ มา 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 นี่เพิ่นเฮ็ดคำใหญ่ๆ เลยเพิ่นกินนี่ นี่ <laughs> มา มา พี่น้องทุกคน พี่น้อง มา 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 หมากกระถิน หมากกระถิน อยากตำนะ
เดี๋ยวมึงบ้านมึงสูบยาเอาบ่ นักแล้ว บ้านมึงสูบยาเอาบ่
เอามึงกินเลย ล้างมือสูบยาดิ
ล้างมือสูบยาเหรอ
ได้
ว่าเนี่ยเราเพราะต้นนี้เราถึงมาโบกมาด้วยว่าเช้านี้เก็บมาคิดกันหมดละ เช้านี้ว่ะ
เอาเนี่ยบ้าน เดี๋ยวไม่
แม่เก็บเอาแล้วเอา แม่ลูกสองสามารถให้จะเอาเอาแกงไม้ บอกมาแล้ว ฉีดยาขึ้นแล้วเก้าละ ลุก อันนี้นอนโต๊ะ เนี่ย เอาลูก
โอ้โห
โอ้ย กินน้ำ
แล้วกำลังจะเอาไปแอบอยู่นี่ มันบ่ปຽກ จะนอนมันตกลงไปเก็บ
เดี๋ยวชิมน้ำพี่น้อง